ก็ประมาณนั้นครับผม
ป๊าดได้ไหนได้ถึง500,000ลูก
ผมก็อึ้งอยู่ครับผมอันอีกนิดเดียวกับ
อันนี้500,000จริงด้วยคอนเทนต์
อีหลีครับ อัน
ศิลปิน blocking เด้อ blocking บล็อกใหม่ลูก ได้500,000จริง
ใช่ครับผม
จากบ้านไหนบ้างจะได้ไหม
จากทุกบ้านเลยครับบ้านแขน้อยบ้านฮักแพงแล้วก็ บ้านฮักหนึ่ง
ผู้ใดแกนี่แกเงินไป500,000
ผมยังเอาไว้อันบ้านอยู่ครับผมบ่ทันแกะอยู่ครับ
แม่เป็นคนเก็บให้บอก
แมนครับ
เปิดวงได้มาอะไร500,000นะทุกคนดูคิดดูป๊าดอยากซื้อยูรีได้มา ลองเพลงกับท่านนะแม่เนาะ
ยินข่าวว่าได้เงินหลายก็เลยมาแสบ
ได้มาได้ 500,000เงินครับ
อุ้ยปวดเนาะลูกเนาะ
ลูกอ่ะแม่ไม่
ลูก
บอดกับแม่แน่
แบ่งให้บอสกับแม่คนละน้อยก็ได้
เออ นี่ 10%อะไรเนาะ
เออ10 โอ้ย 5%กับพ่อบอสเอาไปเลยสิ ออมซ่อน
เขาจังมาสมใดจังใดเนาะแม่เนาะคนสมได้
หนวดไว้ก่อน เสียยู เสียยู
เสียยู
เสียอยู่
เสียยู FC เสียยูอย่าลืมให้ F ให้แม่ด้วยนะ
เออต้องมาด้วยนะ ต้องแม่ด้วยนะแม่อยู่ต้องแม่พญา
แม่จะได้บีบเรื่องการร้องการรำให้อีก เออ
เขาเสียงเขาเยอะอยู่แล้ว
อัดฉีด เทคนิคแล้วกับ
แค่
ระยะเวลาเนาะ
อารมณ์กับช่องไฟนั่นแหละนิดเดียว
ไป
ครับผม
เต้นร้องมันสุดสมหาแสนเพื่อนแต่ว่าเปิดตัวพูดเก่งมากปีนี้เบาแบบรัวๆๆๆเลยเนาะ
เก่ง เป็นแล้วแต่นางกลัวแต่จะแค่แลดลาว นางเชียใช่ไหมลูก
เรียกตอนนั้น
ตอน
เขาว่า
สัมภาษณ์มา
สัมภาษณ์
บอกอยู่ข้างไหนคือเพื่อนเนาะ บอกไปที่บอกรัวๆเร็วๆไหม
บอลก็บอกแล้วจะว่ายัง
เร็วๆอันนี้ก็รวมกันนะ
อันนี้ก็เลื่อนรวบแล้วอันนี้ก็เอินกบเกลือน
ใช่ไม่ต้องเร็วแล้วช้าๆตัวเองขายหล่ออยู่แล้ว
ได้ครับ
เก่งอยู่แล้วเขามีในตัวเขาแล้ว
เก่งอยู่แล้ว มันมีแล้วล่ะ
แค่เพิ่มประสบการณ์ไปซื่อๆก็โอเคแล้ว ดีแล้วเก่งแล้ว แม่ก็ดันแบบ สุดยอด ฟีดนั่นให้ผู้อื่นถึงแซงนะฮะ
บอเห็นไพ่เปิดมาให้โตเกียวเบื่อความดังเลยวะ เอาความดังออกไหนจะเครื่องไงแน่
เออเลื่อน
บอเป็นสร้างบอเป็นสร้างบอ อันนี้คือมันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะเนี่ย จริงเหรอ โอ้บอกครับ จากอัน เจ้าภาพ มันบอจากการบ้านมันบอ ขอบคุณทีมงานการบ้านด้วยนะครับที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงทีมงานป๊าด ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้เจ้าภาพอยู่ดีไม่แห้งใจก็ดีดีพี่น้อง เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวบ่ล่ะเธอเออแล้วเธอหิวข้าวปะนี่ หิวข้าวบ่เอ้า กูก็เอิญเพื่อนกินข้าวมึงสิไปด่ากูอย่างเวียนมากินข้าวแล้วเธอ เอาเร็ว <laughs> พอแล้ววะ พอคือพอยัง อันนี้นะครับ เราไปทั่วไทยฝากยาดมฟินแหงด้วยฟินทั่วไทยหอมไกลทั่วโลก <coughs> ของตัวบอสตัวหนึ่ง เด้อ
บอสนั่งตรงไหน
<laughs>
หมอจะนั่งตรงไหน
จะได้ยกไปเลย
เดี๋ยวดูนะบอสได้แถวนี้ไหมแถวนี้ไหม เฮ้ยแม่นปะวะ ไปข้างหลังดีกว่า ข้างหลังก็ได้ ตรงใกล้ๆตรงหน้ารถคันนี้
หน้ารถคันนี้ใช่ไหมครับ
หลังไหนเบน มันยังเป็นแอบๆดีไหม ไปอาศัยยืมเขาหลาเพราะเขาวันวิเต็นเขาอัน
หลังต้นมะขามอยู่
นี่ใต้บักคามก็ได้นี่ แม่นบอ หาหมองอยู่กับพี่น้อง หมองนี่เลยบอสนะ นี่นารถนี่พี่ผู้
ใต้ห่มมะขามบ่
แม่แล้วก็พัดลมอัน ส่วนกลางของบอสตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นแล้วแต่เขาจะเอาไป รับงานไหนไป
ได้แล้วมาเลี้ยงเจ้าภาพสิ
เมื่อนี่กู
มาเลี้ยงเจ้าภาพสิมาเบิ้ง
เตี้ย
เย็นนี้เจ้าภาพจะมาดู
ข่อยกำลังรับงานหนึ่ง
นั่นน่ะ
อัน ได้อันอย่าง
ท่านขามปี กับสินวัด
ป้าเผื่อเปอร์เซ็นต์เพื่อจะเอาอันนี้มาเนี่ย
ว่าไปได้
เจ้าภาพโทรมาจ้างพญาบดปี78
ห้องก่อย79 69
วันนี้ได้รับคิวงานจากทีมงานป่าช่วยพาม่วนนะครับตลาดกินซ่ารังสิตอ้อมใหญ่อ้อมน้อย พัทยา
6คิวบ่ครับ
โหคิวมาจำแล้ว
โอ้ย
จ่ายเข้ามาแล้ว
หลายปกติเพิ่นสิเอาแต่หมอลำวงใหญ่เนาะ
ปกติถ้าไม่ดังเขาไม่เอาขึ้นค่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเขาลงทุนสูง
ขอบคุณทีมงานป่าช่วยนำมัดจำเรียบร้อยแล้ว
อย่าไปตัวเพิ่นอย่าไปตัวเพิ่นไปตัวไปทีบหลาย
ตัวเนี่ยแหละกูตัวในเบียนเอ้ย
ทีมงานป่าช่วยป้ามวลปกติเพิ่นสิเอาแต่หมอลำวงใหญ่ๆไปนะครับห้องกะ ถึง
เขาก็เป็น
กะน้องๆหนู
วง น้องใหม่ในวงการ800กลุ่มดีๆคิวมาจำมาแล้วคิวละ30,000จำนวนนี้เลย
เลือด
ขอบคุณทีมงานป่าช่วยเด้อขอบคุณพี่อุ้มเด้อคิดว่าป่าช่วยได้ปะขันเราอยู่แล้วก็สิยิ้มเปื่อยๆแล้วใจดีแล้วเก่าผมก็เคยรับใส่ป่าช่วยอยู่สมัยเฮ็ดวงเดิมสมัยยุค แบบว่าอิมบริบุญบัมแต่ว่าก็เทียบมันเมืองพยากรณ์กาไป
บ่มีครับบ่มี
ก๋วยเตี๋ยวฟรีนะเนี่ยจากผู้ support เจ้าภาพ
โอ้
ขึ้นโอกาเลียนเลย
คือยีราฟกับว่าเนี่ย
วันนี้เราถือว่าวันซ้อมเดินทางนะครับเพราะว่าเสร็จ
อยู่ที่ซ่องไทย
ลพบุรีแล้วก็จะซ้อมไปทำงาน
นี่คือสอบความแผนชินจัง ต่อไปนี้ใครสามารถจ้างงานผ่านครูชินจังได้อ่ะบอกเบอร์อะไร
แมนครับ ฝากเบอร์โทรด้วยนะครับ 0962838207 096 2838207ครับหรือว่าทักมาที่ Facebook คุชินจังก็ได้หรือว่าเพจโรงเรียนคุชินจังก็ได้ครับ ติดต่อได้ตลอดเวลา
อัน เดี๋ยวสีรับงานนั่นเปิดโทรศัพท์เลยเด้ออย่าปิด
เปิดตลอดโทรมาโปรด
บ่ข่อยโทรไปนี่เปิดพระจันทร์เบิดมือ
บ่มีเพราะว่าข่อยสิปิดตอนนี้เวลานอนเท่านั้น
กูไม่ได้ไปงานตี
ปิดแต่ในแน่นอนเห็นได้ไหนมัน
บ่ปิดเน็ตแต่ว่าลูกค้าเขาโทรมาเบอร์ปกติไง
โทรได้เขาเปลี่ยน
เขาโทรได้ตลอดจ้า
ใหม่แล้วเน็ตโทรไม่ได้
แต่ว่าทำไมกำลังปิดเตียงเตียงมึงไป
ใช่ แมนถ้าเอาปิดเน็ตก็คือเบอร์เขาโทรได้ปกติแต่ว่าถ้าโทรเฟซมันจะติดแมน
หมายความว่าถ้าโทรเฟซไม่ได้เพราะมันเป็นส่วนตัวเฟซน่ะแต่ถ้าเกิดเป็นโทรทางไกลก็คือ
แมนครับเมื่อเช้านี่โทรมาประมาณ6 โมงเช้านะครับ
บ้าได้รับข่าวสารอย่างนี้
เมื่อเช้านี่แม่เจ้าภาพโทรมาใจสปอร์ตแห้งนะครับเป็นชื่อแบบว่ากงสีเพิ่นสิทำบุญแจกข้าวหาญาติเพิ่น
ให้คนเมืองฟรีเลย
ให้คนเบิ่งฟรีนะครับอยู่สระบุรี
เออ
เราบอกว่ามื้อแลงนี่เพิ่นสิมาเบิ่งนำเพิ่นว่า อยากได้สอดแจ้งนำว่าซั่นว่ามีงบ 350,000 ซั่นเพิ่นว่านะ
ไม่เขาก็รับไปแล้วเว้ย
แม่เจ้าภาพลพบุรี ก็เลยว่า
ก็เที่ยงนี่จะงงตี 4บ่
6 โมง
6 โมง ฟาด เขาสิมีโซ่พ่อ6 โมงอยู่บ่
เอาแต่เมื่อนั้นก็ได้ตัดออกบักหลายแล้วนะ
แม่นครับมื้อแลงแม่เจ้าภาพ
วีเชียไปจากรอบไปแล้ว2 ชั่วโมง
เพิ่นสปอร์ตนะครับแม่เจ้าภาพทางสระบุรี มื้อแลงนี่เพิ่นสิเอาเข้าไปประชุมกับกงสีเพิ่นว่าซั่นว่า กำลังกางเต็นท์อยู่ปานหมอลำใหญ่เป็นตัวมันปีนี้เต็นท์ไผเต็นท์มัน
เอ้าคำแม่บ้านอีกขั้นหนึ่งบ้านเนี่ยคือซ้ำ
แม่น
อะไร เขาอยากอ่านคนเนาะ
อยู่เต็นท์ไผเต็นท์มันเลย
อันนี้เต็นท์ใครนี่ ปาด มึงนี่ล้อมห้อมรอบปะนี่
ลอง มันนี่อาจจะบลองครับชั่วโมงมันเอาโพด
พอเอา บอใช่ไหมพอเธอออมมึงบ่แม่ฉันเอาแทนไป
พักกันเอาแต่มีพัดลมน้อยข้างในครับแบบ
อ๋อ แอร์ก็ แอร์ต้องเข้าแล้วไหม
สมควรซื้อแอร์แมนครับ
ยูริมาอะไร500,000ซื้อแอร์เถอะลูก ให้พ่อเขาไปนั่งหน่อย อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับบัตร129 บาทคืนนี้ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะครับ ใครอยากซื้อบัตรจิ้มลิงก์ตรงนี้เลย ใครอยากซื้อบัตรจิ้มตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้เลยปุ๊บจิ้มไปเลยมันจะไปหน้าเพจโตเกียวนะครับ เน็ตช้านิดนึงแล้วก็จิ้มไปข้อความเลยแล้วก็บอกว่าซื้อบัตรกลุ่มปิดดู EP ที่55อะไรวะตอนนี้56เห็นบอกด้วย57แล้วกูลงแล้วล่ะ57บอกมึงนี่
นี่สี่ก็เย็นแล้วนี่
ฉันหลงสาวแล้ว อ๋อ EP 56โอเค56วันนี้ชมมือถือไลฟ์ผ่านมือถือนะครับแต่พรุ่งนี้น่ะ ไลฟ์ผ่าน กล้องใหญ่แล้วก็เวทีของเราเต็มรูปแบบแต่วันนี้เราใช้เวทีกลางก่อนนะครับ ไม่งงใช่ไหม ใครไม่งงเมียนเข้ามา ใครไม่งงคอมเมนต์เข้ามาครับ ทักเพจซื้อบัตรได้เลยนะครับอยากให้กำลังใจออกงานแรกของลูกๆการแสดงเหมือนเดิมทุกอย่าง แตกต่างแค่เวทีเพราะเวทีเราใช้เวทีเจ้าภาพวันนี้ เพราะเวทีเรามาไม่ทัน
พรุ่งนี้ได้ดูเต็มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เต็มแบบห้างแตกพรุ่งนี้เต็มแบบห้างแตก
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่ลพบุรี
นี่มัน ไม่แสนบ่แสนกระซ่าดอกไปน้ำพระบาท บ่ติบบ่ตับอย่างบอดบีให้
โอ้ยให้ตลอด ความรักให้ตลอดมีให้ตลอด
ความหลักก็นำกี่อะไรค่ะ มากองมาอยู่ เห็นไหมโชว์เรายังเต็มเหมือนเดิมนะเนี่ยเรามี อิมมารึบึ้มบ้าเหมือนเดิมนะนี่ นี่เห็นไหม มีผีตาโขนเหมือนเดิมนะโชว์เรายังเต็มฟูเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างขึ้นเหมือนเดิมนะครับ EP เท่าไหร่พี่พูด EP 57บอก
56
56โอเค EP 56นะครับ อันนี้โชว์บอสเหรอนี่
ใช่ค่ะ
ป๊าดนึกว่าไม่มีเขาขึ้นอยู่แล้ววันนี้
ขึ้นค่ะ
ป๊าด เห็นไหมไม่ได้ตัวนะขึ้นฟูเต็มจริงๆ
โชว์น้องสกาย
มีโชว์นะครับวันนี้มีโชว์เหมือนเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างยกเว้นแค่เวทีเป็นเวทีเจ้าภาพไม่ต้องงงห้ามงง
ฝั่งไหนอ่ะ ก็ให้แกมาเปิดเหรอ
แนะนำตัวหน่อยตั้งแต่มานี่ไม่ใช่แนะนำตัวผ่านไลฟ์สดเลยชื่ออะไรมายังไงแผนกอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกล้วยค่ะ อยู่แผนก costume ค่ะโตเกียว
พี่กล้วยแผนก costume
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หน้าใหม่ค่ะ ได้5 วันนี้แล้วค่ะ
พี่กล้วยแผนก costume ฝากด้วยนะครับเป็นคนจังหวัดไหน
ค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะอำเภอแมนจ่าอยู่อำเภอบันแหดจ้า
เป็นคนขอนแก่น อำเภอ บ้านแฮดนะคะฝากพ
ใช่ พี่กล้วยค่ะ
ี่กล้วยมีสองกล้วยวงเรามีสองกล้วยวันนี้
ใช่ค่ะนี่กล้วย costume ค่ะ
มาคนต่อไป อันนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ
แผนกไหนครับชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อยเร็ว
costume ค่ะ ชื่อโบวี่นะคะอ๋อมาจากจังหวัดพะเยาเลยเจ้า คนเหนือเลยเจ้า
จริงจี้ พี่โบวี่มาจากเหนือ
มาจากภาคเหนือ
ทำไมถึงมาที่นี่คุณเป็นคนเหนือจริงๆแล้วไม่ใช่หรอ
เป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประมาณ10
โอ
ก้ว่าปีอ๋อตั้งแต่ห่อหมกฮวกนั่นไหม ตำส้มตำชุดแดงจำได้นะคะ อืม
อยู่แผนก costume เนาะ
costume ค่ะสนุก
ฝากพี่โบ วี่ด้วยนะครับเป็นไงบ้างออกงานวันแรก
ค่ะ สนุกมาก วันนั้นเปิดวงคือแบบอลังการเห็นภาพแล้วคือแบบ
เนาะ ประทับใจเนาะ
ดีใจแล้วบอสเนาะ ร่วมงานกับบอสบอสใจดีมากค่ะ จริงจังมากนะคะ เป็นคนในไลฟ์ยังไงตัวจริงแบบนั้นเลย
มาจาก
ภาคเหนือ
ภาคเหนือจังหวัด
จังหวัดพะเยา
พะเยาเป็นคนเหนือ100%เลย
100%เลยเจ้าเมืองก็ได้เจ้า
อันนี้เป็นคนเหนือ100%เลยพี่น้อง ฝากด้วยนะครับ สามารถให้มาลัย costume ได้ คุณโบวี่ คุณโบวี่ เออ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์ เจ้าคือเบียงซี่ คือคนว่าอย่างมือนี่
คอนวอยเลยครับ
เนี่ย
ตกแรงมากที่เปลี่ยนแบบสเตียนให้บอสด้วยครับ
อุ้ยแอร์ใครอ่ะ แอร์ใครอ่ะ มีแล้วเหรอ แรงจังมีแอร์เหรอ มันหน่อยพอดีอันนี้ costume ใหม่ชื่อน้องอะไรนะ
น้องบอม
น้องบอมจังหวัดอะไร
สารคาม
คนสารคามพี่น้องน้องบอม น้องบอมจากมหาสารคามเป็น costume หนุ่มน้อย จากสารคามเมืองร้อยสารคาม
แล้วว่าบ่หูเขาเขียนชื่อไว้อยู่ แม่นจ้ะ
เต้นสีเขียวของศิลปินบอก พี่ผู้
ใช่ไหมคะของศิลปิน
สำหรับเต้นกลางไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยเต้นแบบนี้จะมีแค่ของศิลปินเท่านั้นเลย
นักดนตรีไม่มี เกิดอะไรขึ้นก็ต้องวิ่งอย่างเดียว
เหมือนเขามีพวกใหม่
เพราะปกตินักดนตรีมันจะขึ้นอยู่ยศฉากใช่ไหม
เอาหมวกหน่อยแม่
หลายแง่หมอลำเพื่อนนะ
มาทำอะไรเพื่อน มาทำหมู ใครยังไม่เข้ากลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ เต็มเวทีอาญาเหมือนเดิมนะครับ ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะ เวทีเลิศมากเวที festival มากวันนี้ เป็นไงบ้างหนุ่มๆสาวๆออกงานแรก
ปังมาก
ได้ไปดูตัวเองย้อนหลังไหม
ดู
รู้สึกยังไงบ้าง
อลังการมาก
ฉันชอบลำเพลินมันทุกคนสนุกมาก เป็นไงบ้างคิดถึงฟีขับหรือยัง
ยังครับ
ถอดไป
อาจจะยังนะ
เออ สนุกไหม
สนุกครับสนุก
อยู่กับมันได้ไหม
อยู่ได้ครับ
FC บ้างไงบ้าง
ก็โอเคครับ
ได้มาอะไรยังไหมเมื่อคืน
วันนั้นวันเหรอครับ
เปิดเบอร์มาให้ไหร่มาอะไร
ได้หมื่นกว่า
ปาดยืมเนี่ยมาไล่10,000พี่น้อง อย่าเป็นแดนเซอร์ได้ปะสวัสดีครับเป็นไงบ้างอาจารย์เดย์อ่านคอมเมนต์ของผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกปิสมเมื่อยบอ
แนมแต่บอดเพราะว่าตอนที่เล่นน่ะเข้าใจว่าเจ้ารู้สึกไงไง
อืม
บอก เขาเมื่อยอยู่เขาเมื่อยอยู่เลยดิสอบกันนะ
อืม อืม
ผมรู้ว่าเจ้ารุ่นว่ามันเป็นไง
ทั้งเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราไม่เห็นภาพเหมือนกันดิ
พอเห็นภาพอยู่เพราะว่าจากที่เราซ้อมอะเราเข้ากับเขาหูมือหูศักยภาพ
อืม
วันซ้อม
แต่ว่าทุกอย่างประกอบกันไงคนดูหน้างานฟ้าฝน ป๊าดขนลุกบอฟ้าฝน
อ้อมจันขอนแก่นตกหมด
ขอนแก่นตกมาหัวเลย
สารคามตกจนว่าเล่นบ่ได้
ตกมาคัก
สมมติว่าเขาสีใจไว้เลย
อัน
ว่าอันนี้บอกเลยว่าแบบ ปีนี้แบบ ดีใจอยู่ มันเกิดสม ผลของการทุ่มเทมัน
อืม
เขาบ่ได้เมื่อยเปล่าไหมถ้าเราเหนื่อยซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำแล้วเพราะเขาเล่นดีแล้วเขาแปลกแล้วเขาจะรู้สึกว่าดีแล้วพอมันออกมาแล้วเขาเห็น
ครับ อืม
แล้วเขาก็เกินคาดอ่ะ
ก็ซ่อม
มาเนเจอร์มาดีฮะเม็ดมาตรฐานไว้สูงนี่บัด
<laughs>
ปีหน้าได้บัด
เขาบอกว่า
เขาแบก
มันแบบที่เราทำนะมันไม่ค่อยมีคนทำ
มันสร้างเขาเรียกว่าอะไร
มันออก
มันเป็นมาตรฐานใหม่
เป็นโชว์เรื่อยๆ ที่ไม่ใช่แบบว่า ลูกทุ่งหมาลำจ๋ามากเราเป็นแบบ
อันนี้บอกตรงๆเลย
เหมือนเปิดที่นี่รายการเรื่อยๆไหมมันคือรายการไหม
ถ้าเขาบ่ลุกใส่กันตอนตีหนึ่งคนกับบ่ลุก คนผู้เฒ่าพลาดยังไงครับตอนที่เขาจะตีกันตีหนึ่ง
เพลงใคร
เพลงไม่ดอกรัก
ใครมา
ไอ้บ่เมาสวง้ข้างสีเสียสัน
โอ ย
แล้ว
ฉันงงมากว่า
เราผู้เฒ่าได้จังหวะลูกที่จริงผู้เฒ่าบนพักลูกนอนเขานอน
นั่งนิ่งเนาะนั่งยาวเลยเนาะ
ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ตีหนึ่งตีหนึ่งคือยัง
เออ
คนยังแน่นอ่ะ
จีนหนึ่งคนยังแน่น
ถือว่าเป็น เก็บไว้ในแบบความทรงจำเขานะ
อืม
หรือความใจ
ไม่คือแบบว่า ตีกันไปไหนไม่ตีตีกันเพลงช้า เพลงแม่ดอกรักโอ้ยข่อยว่านั่นได้สุดไหมดึงเสือกกันไหมเมียกับหามความไหม
ใช่แพ้เมียตอนไหนเมีย
โอ้เนาะ เวทีลื่นไหมนี่แอบอยู่นั่นนี่ มือกลองเป็นไงบ้างครับสำหรับงานแรกผ่านไปแล้วสัมภาษณ์ก่อน ปวดขาบอ
บ่ครับยังไหวครับ
ปาด
เขาไม่ได้ซื้อดำเลย
อ๋อ เอาได้โอกาสรายงานตัวแล้วอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์นนท์ครับมือกลองครับมาประจำ
อาจารย์นนท์เนาะ
ครับ
ปีนี้ประจำโตเกียวมิวสิก
ครับปีแรกครับ
โตนไหมนี่
ครับ
โตนห้านไหมนี่
ไม่ตวนครับ
โอเค อัดไว้นะอัดไว้นะ <laughs> ตัวมาอะไรเรียกงานเขาบอกหลายมือนี่จะเป็นตน
อาจารย์อ่านว่าฝังเนี่ยเลย
อันนี้อาจารย์นะ
อาจารย์อ่าน
อาจารย์อัด
อาจารย์อักครับไฟดูดเลย ผมอาจารย์อักมือ
เป็นไงบ้างกับผลงานของตัวเองพอใจไหมปีนี้
พอใจมากๆครับ ถ้าตอนสอบเมื่อคืนว่าสีเรียนได้ยังดีครับ
เขาบอกว่าเราเปิดแผ่นจริงเขาดังมาว่าเราเปิดแผ่น เล่น
เปิดได้ไหมผมเอาจนปากปี
ตุ้ยอะไรแบบนี้
โคตรหลายก็ AI ไหม ผมก็เลยงงซ้ำซะ อาจารย์ตูนเป็นไงบ้างหัวหน้าดนตรีในฐานะผลงานเราออกมาปีนี้พึ่งพ่อใจของบอ
ครับพอใจครับเพราะว่ามันเกินเป้าที่เขาวาง ที่เขาคิดไว้ไงแต่สิพัฒนาให้ได้หลายกว่านี้
อืม
ต้องพัฒนาขึ้นอีกครับเพื่อ
ทำให้ดีกว่านี้ทำให้เท่านี้แล้วอนาคตก็
ต้องทำให้ดีกว่านี้ บอส
เปลี่ยนหัวหน้าได้บ่ เป็นผู้ใดก็ได้เป็นที่เป็นใบก็ได้ใช่ไหม เป็นไงบ้างครับทีมเครื่องเป่าเราจากที่แบบว่าผลงานเราออกวันที่ผ่านมาเปิดวงรู้สึกไงบ้างครับ พอใจเนาะอ่านคอมเมนต์ไหม เนาะ
ร้านเจ้าขอเพิ่มเพลงเตยที่ละ
อันนี้คือเห็ดเป่าเยอะก็เลยแบบว่า อ๋อลมมันเข้าไปเยอะอ๋อ
คัดใส่ได้ดิเขาคัดใส่แล้วนี่
อันนี้ลูกคนละพ่อละแม่ครับ อันนี้ตัวเสียดมูลคนละพ่อละ
ตอนแรกใครคิดว่าเอาลูกลงพ่อลงแม่บอสว่ะ
ทีมเขาคัดแบบนี้บอสเขาก็เน้นความสามารถแต่ว่าเขาเอาไส้
อันนี้ทีมเป่านะครับสี่ท่านเป็นทีมเป่าเลยฝากด้วยนะครับผมสามารถ ทิปสามารถมาไล่เบื้องหลังนักดนตรีได้ติดต่อ
หาด้วย
หาบอกโอ้หาเครื่องเป่ามี
อัดจังไงนี่
เครื่องเป่าหาชีพพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5สามารถ กินทานด้วยกันได้นะครับ
ทีมดนตรีมีทั้งหมด11คน
4คนสามารถทิปได้สามารถแบบมาลัยได้ติดต่ออาจารย์ตุลได้เลยหักเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่มีหัก
โอเค ไม่หักหรอกวงนี้เราไม่เคยหักอะไรกันอยู่แล้ว ไม่ได้ขอไม่ได้ไม่ขอยาวเลย วันนี้บรรจุประมาณได้ประมาณ 3,000 เต็ม 4,000 เต็มเหรอ
พอหมกพวกนะพุกแล้วเนาะ อะไรต่อไหม
ผมห่วงกว่าจะเป็นบล็อกยาวเลยครับ
ขาเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับบอส
ดูเตียงเต้นหรือเปล่าคนชอบคุณเต้นในงานแล้วนะแบบ
ขอบพระคุณ
ท็อปสเปนเดอร์นะแดนไซน์นะ
เมื่อนี้กระสิเต้นแห้งอีกคือเก่า
จะตกลงไปเด้อ
ครับผม
เพลงเดิมเต้นต่อ
เป็นไงบ้างน้อง ลูกว่า ผลงานเตียงพอจะไหมเปิดวง
พอใจมากค่ะ